โอ้ มีต้องฝ้าเลย แล้วก็ หนูก็กัดงับก็ให้ โอ้ ต้องตับละ แถวเนี้ย ไอ้กัดตัวเดียวนะ ระยะเผาขนระยะเผาขน ไปวิ่งไก่อย่างเงี้ย หวีหกหวีหก ระยะเผาขน กับพันสั้นหวีหกครับ แล้วมันต้องมีโอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลูกใช้วีหกยกกันเพลิน แจ่มวีหก หลอดครับหลอดน้ำในนามันลง ต้องหันมาเล่นหลอดครับเยี่ยม